สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะหลักหน่วยล่างนะครับตัวเดียวนะฮะสมาชิกขอเพิ่มเติมมานะฮะใครที่ทำสูตรนี้อยู่นะฮะแต่บอกไว้ก่อนนะว่าในงวด อี พี ที่ผ่านเนี่ยมาเนี่ยหวยมันไม่เข้านะครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะแปลกนะฮะเพราะว่ามันเดินมาหลายงวดแล้วนะครับเพิ่งหลุดงวดนี้นะฮะแล้วก็สมาชิกก็บอกว่าแอดสูตรเนี้ยขอเพิ่มเติมเลยนะฮะขอเพิ่มเติมเลยอย่าเพิ่งเอาออกได้ไหมนะฮะจัดกันไปฮะหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะฮะสายวิ่งนะฮะควรเน้นที่สูตรนี้เลย ตำราเขาเคยบอกไว้นะฮะสูตรที่เข้าคือสูตรที่ออกนะฮะสูตรที่ออกคือสูตรที่เข้านะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะฮะสำหรับใครที่ชอบสูตรนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านคลิปได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> จดผิดซะแล้ว อ่ะฮะตามกันต่อสำหรับสูตรนี้นะครับใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดติดตามนะครับกด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สูตรนี้นะฮะให้ใช้หลักหมื่นหลักพันนะฮะหนึ่งอย่างละหนึ่งครั้งนะฮะหลัก หน่วยนะฮะสองตัวท้ายสองครั้งนะฮะหลักร้อยหมุนหน้าครั้งที่สองนะฮะหลักสิบหมุนท้ายครั้งที่สองนะฮะบวกห้าคงที่นะฮะ สามบวกสี่สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะฮะสี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับ เป็นเก้านะครับลองพิจารณากันดูนะฮะสักหนึ่งบวกสามเป็นสี่นะฮะ สี่บวกเอ่อแปดเท่ากับสิบสองลงท้ายที่สอง สองบวกสองเป็นสี่นะฮะสี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับ ก็ฝากสมาชิกพิจารณากันดูนะฮะลองพิจารณากันดูนะฮะว่าสูตรที่เราชอบเนี่ยนะครับมันตรงเพลงกับเลขเราไหมนะฮะเอ่อถ้ามันถ้ารู้ถ้าสมาชิกรู้สึกว่าเฮ้ยสูตรเนี้ยเฮ้ยมันหลุดไปแล้วเนี่ยมันจะมาไหมอาจจะมองข้ามสูตรนี้ได้นะนะอันนี้ไม่ว่ากันนะแต่ว่าสมาชิกหลายๆท่านที่ติดตามสูตรนี้อยู่เขาก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยสูตรนี้ในงวดถัดไปมันได้อะไรนะฮะอันนี้อย่าว่ากันนะครับ ขี้หลักอยู่ที่ห้า วันช่วงห้าโมงนะครับก็จะมีชุดสรุปชุดอะไรให้เราพิจารณานะครับครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ